สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ฝากสบู่ใบปอ อะโลเวล่าออร์แกนิก 100% นะครับ สารสกัดจากเกาหลีนะครับลดสิวลดฝ้าหน้าใสนะฮะ ใช้ได้กับสิวทุกประเภทนะครับ ก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่เพื่อนๆลงไว้ในเพจกันเยอะนะฮะ ผมก็อยากจะลองจับมา เป็น ตัวหนึ่งที่ได้ ขายเป็นอาชีพให้กับตัวเองนะฮะในช่วงนี้นะฮะ ก็ทดลองซื้อมาใช้ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยสนับสนุนกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีรายได้อะไรเลยครับจากโควิดครับ ขับรถแท็กซี่อยู่ก็ต้องคืนรถแท็กซี่เข้าไปก่อนตอนนี้เพราะทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าคนข้างนอกไม่มีเดินไม่มีเที่ยวกันเลยแล้วผมส่วนใหญ่จะขับ ประเภทกลางคืนนะฮะตอนนี้ก็ยิ่งไม่มีคนใหญ่ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เป็นกำลังใจช่วยสนับสนุนนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอยู่กับแม่2คนนะครับ ก็มีค่าเช่าบ้านค่ากินแม่ผมเป็นหัวใจโตครับต้องกินยาตลอดชีวิตครับ ผมก็เลี้ยงพ่อแม่ผมด้วยการขับรถแท็กซี่เนี่ยมาเป็นร่วม20 กว่าปีแล้วนะฮะ ก็มีว่างเว้นไป อยู่ต่างจังหวัด2ปีแต่ก็กลับมาทำอาชีพเดิมนะฮะเพราะเป็นอาชีพที่ผมรักนะฮะเพราะการได้ขับรถแท็กซี่เนี่ยก็คือการได้อยู่กับธรรมะได้ฟังธรรมะ ถ้าไม่มีผู้โดยสารก็ผมก็จะฟังธรรมะตลอดนะฮะแล้วก็ผมจะโพสต์ลง Facebook ทุกวันนะฮะไม่เคยขาดก็เพื่อหวังว่าจะได้เป็นประโยชน์ทบทวนกับตัวเองแล้วก็ได้ให้เพื่อนๆได้รู้ธรรมะบ้างไม่มากก็น้อยนะฮะต้องการเผยแพร่ออกไปด้วย แต่ตอนนี้เนี่ยมันอาชีพมันทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีรายได้ เราก็อยู่ยากนะครับช่วงโควิดนี้ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับช่วยสนับสนุนนะฮะเป็นกำลังใจกันนิดนึงแค่ช่วงรอดช่วงโควิดนะฮะผมไม่ได้ต้องการเข้ามาเล่นในออนไลน์นี้เลยนะฮะ คือต้องการโพสต์ธรรมะลง Facebook แค่นั้นเอง แต่ว่ามันเป็นไฟบังคับครับที่เราออกไปทำอะไรไม่ได้แล้วความที่ว่าต้องอยู่กับโทรศัพท์ฮะมีโทรศัพท์เป็นเพื่อน ก็เลยต้องเข้ามาเล่นนะฮะหาอาชีพสักนิดหนึ่งแล้วก็โพสต์ คลิป แบบเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะฮะก็หัดทำดูนะฮะ แล้วก็เพื่อที่จะได้หวังว่าจะได้มีอาชีพขายสินค้าอะไรสักตัวหนึ่งก็ฝากเพื่อนๆช่วยสนับสนุนนิดนึงนะฮะเป็นกำลังใจให้นิดนึงผมไม่ได้ต้องการ การบริจาคอะไรจากใครเลยนะฮะอยากใช้ความสามารถในการขายของนะฮะให้มันมีคุณค่า ก็แค่รอดไปช่วงโควิดเนี่ยนะฮะ แม่ผมก็จะได้อยู่ได้ผมก็จะได้อยู่ได้นะฮะก็จะได้มีกำลังใจในการพูดธรรมะ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ ก็หวังว่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับฝากเพื่อนๆช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ